ห้อยเช้าซะแล้วกำลังหลับสบายอยู่เลย เช้านี้อากาศเย็นสดชื่นมากๆเลย สงสัยว่าจะเข้าฤดูหนาวแล้วห้อย อยากมีใครสักคนอยู่ข้างๆจังเลยตื่นมาก็เหงา ช่างเถอะ ถึงเวลาก็มาเอง เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกินดีกว่า เมนูวันนี้ก็ทำง่ายๆ ต้มยำปลากระป๋อง กินคนเดียวอยู่คนเดียวสบายใจจัง เดี๋ยวรีบทำรีบกินไปอาบน้ำดีกว่า
เฮ้ย ไอ้หนวด กูได้ยินข่าวว่ามีสาวสวยน่ารักมาอยู่บ้านยายสอนจริงไหมวะ
อ๋อ น้องคนนั้นน่ะเหรอเป็นหลานสาวของยายสอนเองชื่อน้องสมโบตอนนี้ยายสอนเขาไม่อยู่บ้านเขาก็เลยให้หลานสาวเขามาเฝ้าบ้านแทนได้ข่าวว่าทั้งสวยทั้งน่ารักแถมยังโสดอีกนะโว้ยไอ้พัน
จริงหรือวะไอ้หนวด นั้นวันนี้เราไปดูกันไหมไม่แน่นะโว้ย ถ้าน้องเขาเจอคนหล่ออย่างกูเขาอาจจะชอบกูก็ได้นะ
แม่มึงนี่ว่าเข้าข้างตัวเองจริงๆนายพันไม่แน่นะโว้ยน้องสมโบอาจจะชอบกูก็ได้
งั้นเราก็รีบไปกันเถอะไอ้หนวด กูอยากจะเห็นหน้าน้องสโบจะแย่อยู่แล้ว
นี่ไอ้พันมึงเงียบทำไมวะบ้านของน้องสมโบอยู่ข้างหน้านี่เอง
มึงก็ดูนู่นสิว่าไอ้หนวดเรามาถูกที่ถูกเวลาจริงๆน้องก็กำลังอาบน้ำพอดีเลย เป็นบุญตากูแท้ๆ ทั้งสวยทั้งขาว ไม่มีที่ติเลยจริงๆ
กูก็ว่ามันมึงแหละไอ้แผ่นนี่มันจะเป็นของหนุ่มๆหลายๆคนเลยนะโว้ยกูว่าเข้าไปดูใกล้ๆคนนี้ไม่ว่าไอ้แผ่น
เฮ้ย ไม่ได้หรอกเว้ยไอ้หนวด เรายืนดูอยู่ตรงนี้ก็พอแล้ว ถ้าเกิดขึ้นเข้าไปใกล้คนนี้เดี๋ยวน้องเขาจะเห็นเราได้
กูเริ่มที่ชักไม่ไหวแล้วนะไอ้แผ่นกูว่าเรากลับกันเถอะ
เฮ้ยมึงจะรีบกลับไปไหนวะไอ้หนวด มีของดีให้ดูอยู่ตรงหน้า มึงนี่ก็แปลกคน จะกลับบ้านอย่างเดียว จะกลับไปทำไมวะ จริงไหมวะไอ้หนวด อ้าวเฮ้ย มันหายไปไหนแล้ววะ ปล่อยให้กูยืนพูดอยู่คนเดียว เป็นไหนของมันวะ อ้าวไอ้หนวด มึงไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นวะ อย่าบอกนะว่า
เออก็เป็นอย่างที่มึงคิดนั่นแหละแบบนี้ไม่มีใครช่วยกูได้หรอกเอาแต่ว่ากูจะช่วยตัวเองมึงทนได้มึงทนไปไอ้แผ่นแต่กูทนไม่ได้ว่ะ
วาย แบบนี้ก็ได้หรือวะไอ้หนวด ทางน้ำก็อาบน้ำไม่เสร็จสักที จะถูอะไรกันนักกันหนา โห กว่าจะอาบน้ำเสร็จรอตั้งนาน ทีนี้แหละเป็นโอกาสของเราแล้ว อุปกรณ์พร้อมแล้วน้องล่ะพร้อมหรือยัง ว่าแล้วเราก็รีบไปดีกว่าว่ะ เดี๋ยวไม่ทันการช็อตเด็ด ว้าว สุดยอด
เฮ้ย ใครน่ะไม่แอบดูเรา โห ดีนะที่เราเห็นก่อน ไม่งั้นต้องปีนเข้ามาแน่ๆเลย แบบนี้ต้องโทรหายายสอนสักหน่อยแล้ว ดูท่าแล้วเราจะไม่ปลอดภัย นี่ขนาดเราอยู่ในบ้านเราแท้ๆยังไม่ปลอดภัยเลย เดี๋ยวให้ยายหาบอดี้การ์ดให้ดีกว่า พี่ใช่คนที่ยายหนูว่าจ้างมาให้เป็นบริการหนูใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้วครับ พี่นี่แหละที่จะมาเป็นบอดี้การ์ดน้องส้มโอ พี่ชื่อพันธุ์นะครับ เป็นผู้ชายหน้าตาดีที่สุดในหมู่บ้านนี้ ลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิครับว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นถึงต้องมีบอดี้การ์ด
ก็วันนั้นสิจ๊ะพอหนูอาบน้ำเสร็จหนูก็ขึ้นไปแต่งตัวอยู่ที่ห้องไม่รู้ว่าไอ้โรคจิตที่ไหนมาแอบดูหนูกำลังแต่งตัวอยู่ในห้องหนูเห็นกระหลังไวๆใส่เสื้อสีแดงๆรีบกระโดดลงจากบันไดแล้ววิ่งหนีไปแต่หนูเห็นหน้าไม่ค่อยชัดนะสิเสียดายมากเลย
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง ไว้ใจพี่พันธุ์ได้เลยครับ จะดูแลน้องส้มโอเป็นอย่างดี ว้าย ดีนะที่ไม่เห็นหน้าเรา ไม่อย่างนั้นละแย่เลย
ช่วงนี้พี่พันธุ์ก็มาเป็นบริการให้หนูก่อนนะจ๊ะระหว่างที่ยายหนูกลับมา
ได้เลยครับน้องส้มโอ พี่พันธุ์จะดูแลน้องส้มโอเป็นอย่างดี ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลยครับ
โอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้จ้ะพี่พันธุ์แค่ดูแลความปลอดภัยให้น้องก็พอแล้ว
ไม่ได้หรอกครับ พี่ต้องดูแลน้องส้มโอให้ถึงที่สุด วันนี้น้องส้มโอก็ทำตัวตามสบายเลยนะครับ ถ้ามีอะไรก็เรียกพี่พันธุ์ได้เลย
จ้าจ้าพี่พันธุ์เดี๋ยวหนูขึ้นไปบนบ้านแล้วนะพี่พันธุ์ก็อยู่ข้างล่างนี่แหละ
เฮ้ยนี่มันไอ้พันนี่วะแต่มันมานอนอยู่บ้านน้องสปอร์ยังไงวะอย่าบอกนะว่าไอ้พันกับน้องส้มโอว้ายไอ้พันนี่มันร้ายจริงๆเผลอเป็นไปได้เลยนะมึงแอบมาสดน้ำกะทิน้องส้มโอจนได้
เฮ้ยไอ้หนวดมึงมาตั้งแต่ตอนไหนวะ แล้วมึงมาทำอะไรที่นี่ อย่าบอกนะว่ามึงจะมาจีบน้องส้มโอใช่ไหมวะไอ้หนวด
กูน่าจะมันควรถามมึงมากกว่าไอ้พันแล้วมึงมาทำอะไรอยู่ที่นี่
อ้าว ไอ้หนวด มึงยังคงไม่รู้ละสิ ว่ายายสอนว่าจ้างให้กูมาเป็นบริการดูแลน้องส้มโอ
ที่มึงมานอนอยู่ตรงนี้ก็เพราะว่ายายสอนจ้างให้มึงมาเป็นบริการดูแลน้องส้มโอล่ะ
ถูกต้องแล้วครับเพื่อนหนวด
โห้ยแบบนี้ก็ค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อยกูก็คิดว่ามึงกับน้องส้มโอกินจักกันไปเรียบร้อยแล้วแบบนี้กูก็ยังมีความหวังสิว่าไอ้พัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนวด มึงคิดจะมาจีบน้องส้มโอ มึงต้องผ่านบริการอย่างครูไปก่อนนะโว้ย
ห้อยเป็นอะไรไปวะเรานอนยังไงก็นอนไม่หลับปกติเราก็เป็นคนนอนกลางวันเก่งอยู่แล้วแต่วันนี้ทำไมนอนไม่หลับเลยเอหรือว่าร่างกายเราต้องการแรงกระแทกอ๋อนึกออกแล้วเล่นบริการไปก่อนก็แล้วกันพี่พันธุ์พี่พันธุ์ช่วยหนูด้วยดูเร็วพี่พันธุ์
น้องส้มโอครับ มีอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยพี่จะตกใจหมดเลย
ก็แมงสาบสิจ๊ะมันไต่ขึ้นมาบนตัวของหนูตอนนี้ก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วพี่พันธุ์ช่วยดูให้หน่อยสิเร็วๆมัวแต่ยืนอยู่นั่นแหละ
เออ คือให้พี่เปิดดูทุกซอกทุกมุมของน้องส้มโอเลยใช่ไหมครับ
ก็ใช่สิจ๊ะมันต้องดูทุกซอกทุกมุมมันถึงจะหาเจออ๋ออ๋อพี่พันธุ์
ว้ายสุดท้ายก็เสร็จไอ้พันจนได้กูระยอบจริงๆ